ตามหาสิ่งที่หายไป คนจำนวนจำนวนมากไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่พระเยซูได้ทำ ยกตัวอย่างเช่น การที่พระองค์ทรงปีติยินดีที่มีคนบาปมาห้อมล้อมพระองค์ วันหนึ่ง บางคนในพวกฟาริสีจึงบ่นว่าพระองค์ที่ทรงคบกับคนชั่ว พระเยซูได้ยินจึงตรัสว่า ถ้าท่านเป็นคนเลี้ยงแกะที่ต้องดูแลแกะหนึ่งร้อยตัวแล้ว มีตัวหนึ่งเดินหลงหายไปจากฝูง ท่านจะทำอย่างไร ท่านจะไม่ทิ้งแกะ เก้าสิบเก้า ตัวไว้ในคอกที่ปลอดภัย และออกตามหาตัวที่หลงหายไปหรอกหรือ ท่านก็คงจะตามหาจนกว่าจะเจอแกะตัวนั้น แล้วอุ้มกลับบ้าน เรียกเพื่อนฝูงมาร่วมฉลองกันใช่ไหม เช่นนั้นแหละ เราก็รู้สึกกับคนบาปที่หลงผิดไปเช่นนั้นเหมือนกัน เราเป็นห่วงแกะหนึ่งตัวที่หลงหายไปมากกว่า เก้าสิบเก้า ตัวที่ปลอดภัยดี แล้วยังตรัสอีกว่า ถ้าหญิงคนหนึ่งมีเหรียญเงินมีค่ามากสิบเหรียญ และทำหายไปหนึ่งเหรียญ ท่านคิดว่าเธอจะไม่หาเหรียญนั้นอย่างจริงจังหรือ แน่นอน เธอคงจะเปิดไฟทุกดวง และก็มองหาทุกซอกทุกมุม ทั้งใต้ตู้ใต้เตียง และก็ฝาดพื้นหาจนกว่าจะเจอ เพื่อเมื่อพบแล้วเธอก็คงจะดีใจมากที่ได้เหรียญมีค่านั้นกลับคืน เธอจะเรียกเพื่อนฝูงมางานเลี้ยงฉลองและร่วมยินดีกับเธอ เช่นนั้นแหละทูตสวรรค์ก็ดีใจเมื่อมีคนบาปคนหนึ่งกลับใจจากความผิดบาปและกลับมาหาพระเจ้า